ปลี่ยน เดี๋ยวหาอะไรตั้งก่อนนะคะอยากคุยกับพวกเราค่ะนะคะอยากคุยกับพวกเราต้องหาอะไรมาตั้งก่อนนะคะ โอเคได้แล้ว สวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ตอนนี้แม่อยู่ที่สระบุรีนะคะก็มาสวัสดีทักทายนะคะวันหยุดนะคะวันหยุดเพื่อนๆเทรดเดอร์ ไปไหนกันนะคะ ก็จะมาพูดคุยเนาะเรื่องสบายๆแล้วก็อยากจะมาให้กำลังใจนะคะอยากจะมาให้กำลังใจว่าการเป็นเทรดเดอร์ค่ะช่วงแรกๆเนี่ยนะคะช่วงแรกๆนะคะมันก็จะเหนื่อยมาก โอกาสที่จะมาเที่ยวแบบนี้ไม่มีเลยค่ะนะคะตัวแม่เองก็ใช้เวลาในการ ฝึกฝนเนาะแล้วก็มันยังไม่ success อ่ะแม่เข้าใจได้นะว่าทุกคนอ่ะมันไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวหรอกค่ะแค่หาเงินเติมพอร์ตแค่หาเงินจะกินจะใช้ไปในแต่ละวันอ่ะมันก็ยากแล้วนะคะมันก็ยากแล้วดังนั้นเนี่ย ช่วงแรกๆของการเป็นเทรดเดอร์มันก็จะลำบากจริงๆนะคะมันก็เหนื่อยแหละนะคะมันก็เหนื่อยในอะไรเหนื่อยที่ว่ามันเป็นอาชีพใหม่ของเราเหนื่อยที่ว่าเรายังจับต้นชนปลายไม่ถูกเหนื่อยที่ว่าเรายังไม่มีประสบการณ์เหนื่อยที่ว่าชั่วโมงบินเรายังไม่เยอะเหนื่อยที่ว่าเรายังไม่ได้ฝึกฝนมากพอเหนื่อยหลายเหนื่อยมากนะคะเหนื่อยหลายเหนื่อยมากในช่วงแรกนะคะกับอาชีพนี้นะมันจะเหนื่อยมากนะคะแต่ว่า ต้องใช้คำว่าทุ่มเทเลยเลยว่ะนะทุ่มเทให้กับอาชีพนี้เลยนะคะเรียกว่าต้องทุ่มเทให้กับอาชีพนี้จริงๆนะคะ เมื่อ เราลองผิดลองถูกเราเจ็บจนมากพอนะคะเราเจ็บจนมากพอสวัสดีทุกคนนะคะมาพูดคุยกันสบายๆสวัสดีค่ะลูกแก้วนะคะเราเจ็บมันจนมากพออะค่ะ วันหนึ่งอะ รู้ไหมว่านั่นคือกำไร แม่พูดไม่ผิดค่ะ นะคะพูดไม่ผิดค่ะ วันที่เราเจ็บจนมากพออ่ะนั่นคือวันที่ เราอ่ะ ได้ตกผลึกจริงๆเราได้ตื่นรู้จริงๆว่า เราทำแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะสระบุรีอยู่แก่งคอยค่ะพี่วีรวิทย์นะคะ morning ค่ะมัมฝนนะคะ คือ ช่วงแรกอะทุกคนต้องอดทนนะคะอาชีพนี้มันฝึกความอดทนคืออาชีพเทรดเดอร์นี่นะแม่จะบอกว่ามันเป็นอาชีพที่ หาเงินง่ายก็ว่าได้เนาะ มันเป็นอาชีพที่ หาเงินง่ายเพราะฉะนั้นน่ะอาชีพที่หาเงินง่ายอ่ะคุณคิดว่ามันจะได้มาง่ายๆจริงๆเหรอ มันต้องมีอะไรแลกมาบางอย่างโลกนี้ยุติธรรมมากนะคะโลกนี้ยุติธรรมมาก มันจะคู่ควรกับคนที่ เขาจะตอบแทนนะคะเอาใหม่ โลกใบนี้ยุติธรรมเสมอ โลกจะตอบแทนให้กับคนที่คู่ควรที่จะได้รับ วันนี้สิ่งที่เราอยากได้อยากเป็นอยากมีเราทำให้มันคู่ควรหรือยัง นะคะ เดี๋ยวคุณวรสันต์บอกว่าสอบถามการควบคุมอารมณ์ใช้วิธีไหนบ้างอันดับแรกเลยนะคะคำว่าวินัยเนี่ยแม่ จะ ขยายความคำว่าวินัยพวกเราฟังคำว่าวินัยพวกเราจะต้องมีกฎกติกากับตัวเอง นะคะทุกคนต้องมีกฎกติกากับตัวเองอย่างน้องสี่เนี่ยวันนี้เขาได้ใช้ชีวิตแบบ ตามไลฟ์สไตล์ที่เขาต้องการแล้วเพราะว่าเขามีวินัยคำว่าวินัยนะ คำว่าวินัยนะคะลูกแม่จะบอกให้ คือการที่เราตั้งกฎให้กับตัวเอง ตั้งกฎกติกาให้กับตัวเอง ไม่เกี่ยวกับใคร เช่นนะคะแม่พูดหลายครั้งแล้วเรื่องนี้แต่แม่ก็จะพูดอีกนะคะเช่น วันนี้เราตั้งเป้าให้กับตัวเอง 1,000 จุด 1,500 จุดเราเอาเป็นจุดก่อนลูกเราอย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องตัวเงิน ถ้าลูก ได้จุด นะคะถือตามเป้าหมายเป็นจุดแล้วลูกจะตัวเงินมันจะตามมาเองนะคะ ใช่วันที่เราเจ็บจนมากพอรู้ไหมว่านั่นคือกำไรโคตรใช่ เจ็บให้มันมากพอการที่เราเจ็บมากพอไม่ได้เราเป็นคนล้มเหลวนะอาชีพนี้พี่หน่อยสวัสดีค่ะคิดถึงมากเลยนะคะพี่หน่อยเดี๋ยวไปพัทยามาเจอกันหน่อยนะคะถูกความสำเร็จมันต้องแลกมากับอะไรบางอย่างลูกแม่ใช้เวลา 3-4 ปีในการหาระบบ ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเลยเพราะมันไม่มีเงิน เราก็ต้องรู้ตัวเองเราก็ต้องรู้กระเป๋าเงินเราว่าตอนนั้นอ่ะฉันไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลยฉันต้องทุ่มเทให้กับมันก่อนเมื่อฉันทุ่มเทมันมากพอแล้วเดี๋ยววันหนึ่งที่ฉันทำได้ ผลตอบแทนอ่ะจะส่งมายังฉันเองนะคะ บางคนก็บอกอยู่ว่าตั้งใจจะเอา5จะเอา10นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ว่านะอาชีพเนี้ย มันอยู่ที่ว่าเราพอหรือเปล่า หนึ่งรอให้ตรงเงื่อนไขเราฝึกรอนะลูกฝึกรอให้เป็นแล้วก็พอให้เป็นแค่นั้นแหละแล้วเราก็ตั้งกฎของตัวเองนะคะพี่ชนะสวัสดีค่ะพี่นะคะ นะเพราะฉะนั้นพอเราเจ็บมากพอไม่ใช่ว่าล้มเหลวการเจ็บมากพอคือการที่เรา ใกล้สู่ความสำเร็จในอาชีพนี้แล้ว หลายๆคนเจ็บมาก่อนทั้งนั้นละค่ะพอเจ็บมามันตื่นรู้เพราะฉะนั้นอย่าตีค่า ตัวเองว่าเราเจ็บซ้ำๆล้มเหลวซ้ำๆนั่นคือ เราไปต่อไม่ได้แล้ว อาชีพนี้ไม่ใช่อาชีพนี้กำลังจะบอกพวกเราว่าการเจ็บซ้ำๆนะคะการเจ็บซ้ำๆคือการที่เราอ่ะกำลังก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งจริงๆลูกนะคะแล้ว วันที่เราเจ็บ ให้เราไปต่อ วันที่เราเจ็บให้เราไปต่อ หลายๆคนอยากจะออกจากตลาดนี้ไปนะคะแต่ว่า ส่วนตัวเนาะแม่คิดว่าเราเอาแลกกับเวลาเราแลกกับเงินที่เสียไปในตลาดเราแลกกับ สมองแลกกับ จิตวิญญาณแลกกับ ร่างกายแลกกับสุขภาพ มันง่ายไปหน่อยหรือเปล่าวะที่กูจะออกจากตลาดนี้ไป ถูกไหมคะมันง่ายไปหน่อยหรือเปล่าที่เราจะออกจากตลาดนี้ไปอ่ะ นะคะ แม่อยากจะมาให้กำลังใจพวกเรานะคะอยากจะมาให้กำลังใจพวกเราว่าการล้มเหลวซ้ำๆไม่ได้แปลว่าคุณน่ะไปต่อไม่ได้ แต่อาชีพนี้การล้มเหลวซ้ำๆเนี่ยนะคะ มันคือเป็นทรายหรือเป็นสัญญาณให้เรารู้ว่า อีกนิดเดียวมึงจะสำเร็จแล้ว เพราะใครเขาบอกเราไม่ได้หรอกลูก นะ สัมมนาหาดใหญ่ลองทักถามแอดมินได้เลยค่ะนะคะ ใครก็บอกเราไม่ได้หรอก แต่วันหนึ่งอ่ะทุกคนรู้ไหม อาชีพนี้มันต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดบางคน เทรดมาไม่รู้เลยว่า lot size คืออะไรกดมั่วๆทั่วๆสุดท้ายพอร์ตแตกอะไรเราเจอกันมาหมดใส่หลอดผิดบ้างอะไรบ้างนั่นคือการเรียนรู้ ที่ผ่านมาถูกไหมคะ แต่ ใครที่กำลังท้อกำลังเหนื่อยกำลังอยากออกตลาดเสียงเล็กๆในหัวมันบอกว่ามันไม่ใช่ทางของมึงหรอก แม่อยากจะมาเป็นกำลังใจตรงนี้แล้วบอกว่า ใกล้แล้วใกล้สำเร็จแล้วแต่เราต้องเอาความผิดพลาดนั้นมาแก้ไข นะคะเราต้องเอาความผิดพลาดนั้นมาแก้ไข นะจ๊ะ เราอย่าทำมันซ้ำๆบางคนอะทำซ้ำๆหลายครั้งจนเรารู้สึกเอือมกับตัวเองค่ะให้แม่งแพ้ไปอยู่เลยให้มันผิดซ้ำๆท่าเดิมๆนั่นแหละ จนตัวเราอะนะคะจนตัวเราน่ะเอือมกับตัวเองมากพอเอือมละอากูไม่เอาแล้วอะนึกออกไหมคือเบื่อจนแบบ ไม่อยากทำแบบนี้อีกแล้ว นะคะแต่คำว่าเบื่อของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ คำว่าเบื่อของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะรู้ด้วยตัวเองนะคะเราจะรู้ด้วยตัวของเราเอง แล้ววันหนึ่งที่เราตกผลึกมีวินัยทำตามเป้าหมายได้ชัดวินัยก็คือเป้าหมายของเรานั่นแหละนะคะ แต่เหมือนที่พ่อบอกเมื่อวานนะคะพ่อบอกว่ามันไม่มีใครหรอก เดินทางเส้นทางนี้แล้วคุณจะกลับไป ที่แนวรับเดิมไม่มี นะคะ ทริปนี้ นะคะกำลังจะอ่านจารุณีนะพอตาเห็นจารุณีก็ทริปนี้หน้าตาสดใสใช่ทริปนี้ได้พักผ่อนที่เนี่ยนะคะเป็นที่แบบ เหมือนเขามีคลาสปฏิบัติธรรมมีคลาสสมาธิแล้วก็เงียบสงบทุกคนในนี้เขาก็จะแบบ เรียบง่ายไม่มีแอลกอฮอล์ขายไม่มีเครื่องมึนเมาอะไรนะคะแล้วธรรมชาติสุดๆแล้วมันเหมือนกับว่าเราได้มาพักผ่อนจริงๆอ่ะแล้วตื่นขึ้นมามันเหมือนภาพวาดเลยค่ะเดี๋ยวแม่จะแพนให้พวกเราดูนะคะให้แม่พูดถึงเรื่องว่าพอพวกเราอดทนเสร็จแล้วนะคะแม่ก็เป็นนะคะช่วงแรกเงินก็ไม่มีเทรดก็ผิดผิดถูกถูกนะคะวินัยก็ไม่มีออกตลาดก็ไม่เป็นพอก็ไม่เป็นรอก็ไม่เป็น นะคะแม่เป็นมาหมดแล้วค่ะ แต่วันหนึ่งแม่ผิดจนมากพอแม่พังจนมากพอ นะ แม่ตื่นรู้ ว่ากูทำแบบนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้ว นะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเดอะแบกทั้งหลาย ที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว นะคะมีลูกมีพ่อมีแม่ ถ้าหนูไม่อยาก sideway หนูออกจากกรอบ sideway แล้วยืนกรอบให้ได้ลูกการยืนกรอบให้ได้คือการรักษาวินัยของตัวเองให้ดี หนูตั้งเป้าเลยค่ะ หนูตั้งเป้าเลยว่าวันหนึ่งหนูจะเทรดเท่าไหร่1,000 จุด 1,500 จุดหนูเอาแค่นั้นแล้วพอเลยลูก หนูสะสม small win ไป big win แม่พูดเสมอลูกรู้ไหมวันที่แม่เหลือเงินก้อนสุดท้ายแม่ใช้เงินน้อยมาก วันละ 2,000 บาท เหมือนตารางที่แม่นะคะเหมือนตารางที่แม่ให้พวกเราไปในกลุ่มว่าวันนี้ถ้าเราจะเลิกเราจะท้อเอาแบบนี้ดีไหมเราเติมเงิน 1,000 บาทได้ไหม นะคะไหนๆเราก็ ลงทุนลงแรงลงเงินเสียเวลาเสียสุขภาพมาตั้งเยอะแล้วเราจะยอมแพ้มันง่ายๆงั้นเหรอมันง่ายไปไหมคะ ลุกขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ลุกขึ้นมาแล้วใช้เงินที่น้อยแล้วเข้าแค่ไม้เดียว 0.01 คุณทำนะคะ ไม่เป็นไรจีโน่เดี๋ยวเราเอาใหม่ บอกกับตัวเองว่าเราจะไม่ทำแบบเดิมเราจะไม่รีบรวยแบบเดิมนะคะแม่ทำยังไงรู้ไหมแม่ไม่รีบรวยแบบเดิมตอนแรกแม่ก็เหมือนอยากรวยวันนี้พรุ่งนี้เลยค่ะแม่ก็เทรดทั้งวันแต่อาชีพนี้ลูก มันไม่สามารถ จะเทรดทั้งวันแล้วรวยได้ อาชีพนี้มันไม่ได้ออกแบบหาให้พวกเราขยันนะลูก มันไม่ได้ออกแบบมาให้พวกเราขยันเลยสักนิดนึง นะคะทำไมใครๆคนที่เขาสำเร็จเขาพูดว่าเทรดน้อยได้กำไรมากลูกไม่ฟังเหรอคะลูกไม่อ่านเหรอคะว่าสถิติของคนที่เทรดได้กำไรเยอะคือเขาไม่ได้เทรดทั้งวัน นะคะ พี่วีรวิทย์บอกว่าทุกวันนี้กัดฟันรอ H4 ได้ผลมากจริงๆค่ะ เพราะ อาชีพนี้มันฝึกให้เราเป็นคนที่รอเป็น เมื่อรอเป็น ก็ใจเย็นใช่ไหมรอเป็นก็ใจเย็นพอใจเย็นก็เห็นเงิน พอเห็นเงินก็ออกตลาด นะ ป้อมก็ต้องตั้งใจนะคะป้อมต้องตั้งใจ ถูกค่ะเราต้อง มุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นทำวินัยเราให้ดีนะคะแล้วทุกคนก็จะทำได้วันนี้แม่อยากมาบอกว่า กี่วันเดือนปีที่เราฝึกฝนแล้วเราก็เทรดมันมาเราหมดเงินไปเท่าไหร่เราหมดเวลาไปเท่าไหร่เราเสียสุขภาพจิตไปเท่าไหร่ นะ เคยชนะติดกันพอเสียแล้วใจพังเพราะว่าตอนนั้นเรามีอีโก้เราก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของวันก่อนนะครับจีโน่เก่งมากเลยนะแสดงว่าจีโน่เนี่ยเคยทำได้ไงลูก ทำได้แล้วก็ทำได้อีกนะคะทำได้แล้วก็ทำได้อีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก้าวไปข้างหน้าด้วยกันเนาะก้าวไปข้างหน้ากันก็แค่จากที่เราหัวร้อน รอไม่เป็น พอไม่เป็นนี่คือส่วนใหญ่ที่เจอใช่ไหมคะเราก็แค่ทำตรงข้ามไงลูกเราก็แค่ทำตรงข้ามนะ ระบบแม่ดีครับแต่แพ้ใจตัวเองเราก็เอาชนะมันไงผู้บ่าวไทยบ้าน นะคะ เราเคยหัวร้อนเราเคยไม่พอเราเคยไม่รอเราเคยสู้ตายเราก็แค่ทำตรงข้ามกับสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดก่อนหน้านี้ นะคะ ก่อนหน้านี้ดังนั้น นะคะแม่มาให้กำลังใจ เห็นไหมทุกคนมา confirm ว่า H4 จริงๆแล้วถือ1,000 จุดได้ ผมได้ถอนเงินแล้วนะแม่โอ้โหสุดยอดมากลูกนะคะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบรวยลูกเชื่อแม่สิว่า อาชีพเนี้ยไม่ต้องรีบรวยแต่มันรวยอยู่แล้ว นะคะแล้วแม่ก็เชื่อใครที่ใช้ระบบปากกาเขียวยังไงก็รวย ถ้าลูกรอลูกเอาระบบที่มันเอื้อเราอ่ะให้1,000 จุด 1,500 จุดเราต่อวันเนี่ยกับรอและพอเป็นนะ นะคะรอและพอเป็นยังไงก็สำเร็จยังไงก็รวยแล้ววันที่เราผ่านความลำบากมาแล้วนะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะการเดินทางของอาชีพนี้ ช่วงแรกมันจะเป็นอย่างเงี้ย sideway test แนวรับบางทีก็ย้อนลงไปดึงตัวขึ้นมาย้อนลงไปดึงตัวขึ้นมา ค่อยๆมันก็ค่อยๆพอเราเรียนรู้ข้อผิดพลาดมากๆมันก็ค่อยขึ้นขึ้นขึ้น ตอนแรกมันอยู่ในกรอบ sideway นี้เนาะมันก็จะค่อยๆขึ้นขึ้นค่อยๆก้าวขาขึ้นบันได ยืนกรอบ sideway ได้ทะลุ ทำ new high นะคะแล้วเราวันที่เรา ลำบากมามากพอ นะคะแม่เนี่ยเคยจะขายบ้านรถโดนยึดหมดเนื้อหมดตัว หมดทุกบาททุกสตางค์ นะคะ แม่กลับมาได้ด้วยวินัยจริงๆนะลูก แม่ไม่ได้โกหกเลย แม่กลับมาได้ด้วยวินัยคือใครจะได้เท่าไหร่ก็ช่างฉันจะพอจะพอจะพอฉันจะเอาวันละ1,000 จุด 1,500 จุดแล้วฉันพอได้แล้วพอจะกี่บาทก็ช่างมันสะสมทุกวันวันละ500วันละ1,000วันละ700วันละ800นะคะแล้วเราก็สะสมเฮ้ยเรามองข้ามเงิน500 700 1,100 1,500ไปตั้งแต่เมื่อไหร่สุดท้ายอีเงินเล็กๆน้อยๆนั่นแหละหล่อหลอมรวมกัน ทำให้เราอ่ะมีทุนเยอะ พอมีทุนเยอะเราสั่งสมวินัย รอเป็นพอเป็นแล้วใช่ไหมลูกเราสั่งสมวินัยรอเป็นพอเป็นแล้วลูกรู้ไหมวันที่เรามีเงินทุนมากพอ เฮ้ยเราก็ทำเหมือนเดิมเลยลูกแค่เราเพิ่มหลอดขึ้นมานะคะแล้วเราเพิ่มหลอดขึ้นมาแล้ววันนั้นแหละค่ะลูกจะได้ให้รางวัลกับชีวิตตัวเอง นะ ความสำเร็จมันมีจริงๆแม่ให้เพื่อนๆโพสต์แล้วหนูไปอ่านดูได้เลยทุกคนได้กินได้ใช้ แต่หนูรู้ไหม หนูแพ้ใจตัวเอง นะคะอาชีพนี้มันทำให้มันฝึกให้เราอะจิตใจแข็งแกร่ง จิตใจแข็งแกร่งแล้วก็ยกใจไปต่อนะคะวินัยนะคะวินัยก็คือกฎที่เราตั้งให้กับตัวเอง รอตรงเงื่อนไขและพอลูกสะสมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเถอะ มันจะพาลูก เป็นคนที่มีวินัยก่อนเลยอันดับแรก มีวินัยออกตลาดเป็นแล้วลูกก็จะสำเร็จเร็วมากเพราะสุดท้ายลูกก็ทำวินัยเดิมๆซ้ำๆเป็นรูทีน นะคะ ใช่เราต้องฝึกค่ะรู้มันยาก แต่เราต้องไม่ทำแบบเดิมเพราะแบบเดิมก็รู้แล้วนี่ผลลัพธ์ก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเราทำแบบเดิมนะคะเราทำแบบเดิมผลลัพธ์แม่งก็แบบเดิมเราต้องทำแบบใหม่ผลลัพธ์จะได้เปลี่ยนถูกไหมคะ ต่อไปนี้นะคะไม่ต้องรีบรวยหรอกลูก เพราะมันรวยอยู่แล้วอาชีพนี้ นะคะ small win ทำให้มีกำลังใจใช่ค่ะนะแล้วทุกคนก็จะได้มาใช้ชีวิต นะคะเหมือนที่ แม่กำลังส่งให้กับพวกเราได้เห็นทุกวันว่า ลูกเห็นไหมทุกวันหยุดเราได้หยุดจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยวันหยุดเราไม่ได้หยุดหรอกเพราะเรา backtest เราฝึกฝน เราเสียสละให้การเรียนรู้อยู่ตอนนั้นแต่วันที่เราสำเร็จแล้วเราเข้าใจมันจริงๆแล้วเราตกผลึกแล้ว นะ เราได้ใช้ชีวิต เราได้ใช้ชีวิตนะนี่เดี๋ยวแม่จะส่งพลังรักพลังใจพวกเราเนาะอยากให้พวกเราได้เห็นภาพนี้ไม่อยากเห็นภาพนี้คนเดียวเลยอะ เนี่ยพวกเราดูนะ พวกเราเห็นไหมคะ เห็นไหมเราได้มาใช้ชีวิตเห็นไหมลูก มันเหมือนมันสวยเหมือนภาพวาดเลยอะเห็นไหม มันหิวใจเนาะ แม่อยากให้ทุกคนได้แบบมาใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆ พวกเราอดทนกับความสำเร็จหน่อยนะคะ หันไม่ได้ พวกเราช่วยอดทนให้ความสำเร็จหน่อยนะลูก มันทำได้จริงๆ เนี่ยเวลาทุกครั้งที่แม่ไปเที่ยวแม่นึกถึงลูกศิษย์ทุกครั้ง แล้วแม่อยากจะส่งพลังให้กับเขาว่า มึงท้ออะไรกันวะแม่งอีกนิดเดียวพวกมึงก็สำเร็จแล้วมึงมีวินัยหน่อยได้ไหมมึงรอหน่อยได้ไหมมึงพอหน่อยได้ไหม แล้วพวกเราจะได้มาใช้ชีวิตแบบนี้ไงลูก เนี่ย แม่ เนี่ย นะคิดถึงพวกเราทุกคนอะแม่อยากพวกเรามีอิสระ แม่เวลาที่ลูกท้อแม่คิดเสมอกูจะทำยังไงวะ กูจะทำวิธีไหนวะกูจะพูดคำไหนวะ ให้เขาลุกขึ้นมาสู้ให้เขารู้ว่าแม่งอีกนิดเดียวว่ะ นะ เนี่ย พวกเราจะได้มาใช้ชีวิตแบบนี้กันไง อีกนิดเดียวเองลูกเห็นไหมเมื่อเรารู้จักรอแล้วพอแล้วเรามีวินัยอ่ะแล้วผลตอบแทนเราไปเที่ยวได้ทุกอาทิตย์เลยลูกเราไปเที่ยวได้ตลอดเลย เราแบ่งเงินไว้นะคะเราแบ่งเงินไว้เพื่อการเทรดเพื่อการลงทุนแยกเงินเป็นซิกจานะคะ เงินทั้ง6ด้านลูกไปดูนะแบ่งเงินเป็นซิกจาเงินเอาไว้สำหรับค่าใช้จ่ายในบ้านเงินสำหรับออม เงินสำหรับ take course แบบว่าเอาไว้กับการเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็การท่องเที่ยว นะคะแล้วก็สุขภาพลูกแบ่งเงินเป็น6กองนะลูกลูกจะไม่มีทางตกต่ำลูกไม่มีทางอับจนเลย นะคะ อีกนิดเดียวเองลูกอดทนหน่อย นะ คนที่จะทำให้ลูกสำเร็จได้ก็คือตัวลูกนั่นแหละ ลูกแค่รอแล้วลูกก็พอลูกใจเย็นลงหน่อย นะลูกเดินทางมาไกลเกินกว่าที่ลูกจะ ถอยหลังแล้วอะนะ นะคะเพราะนั้นเนี่ย ทำให้ได้นะลูกแม่เป็นกำลังใจให้มาหันหน้าไม่ได้แล้วตอนนี้หน้ากูเขอะไปหมดเลย นะคะ แม่ก็มาส่งพลังรักพลังใจให้นะคะว่าทุกคนทำได้ นะคะทุกคนทำได้จริงๆนะคะแล้วเราก็จะมีวันนี้ด้วยกันนะคะมีวันแบบเนี้ยเหมือนกันวันที่เรามีอิสระเราอยากไปเที่ยวไหนไปพักผ่อนที่ไหนก็ได้นะคะเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถึงวันที่ลูกสำเร็จลูกจะได้ให้รางวัลตัวเองอย่างเต็มที่อย่างสาสมนะคะ แม่มาส่งพลังรักพลังใจให้นะขอให้ทุกคนตั้งใจ ลูกท่องเอาไว้นะมีวินัยก็คือมีตั้งกฎ เป้าหมายแต่ละวันให้ชัดเจนของตัวเองแล้วรอให้ตรงเงื่อนไข รอแล้วก็พอเมื่อได้เป้าหมายก็ออกจากตลาด แค่นั้นเองลูกโอ้โหจักรวาล confirm มากๆ666นะคะโอ้เดี๋ยว cap ไว้ก่อน นะคะ หน้าจอแต่ภาพหายนะคะ ใช่ค่ะ มันเรามาไกลเกินกว่าที่เราจะเดินทางกลับไปแล้ว เพราะฉะนั้นจากนี้ไป เราทำสิ่งตรงข้ามกับที่เราเคยล้มเหลว มันก็คือสมการของความสำเร็จเท่านั้นเลยลูกเท่านั้นเลยง่ายนิดเดียวลูกทำสิ่งตรงข้ามกับสิ่งที่ลูกล้มเหลวลูกก็ก้าวสู่ความสำเร็จลูกก็ก้าวขาขึ้นยืนกรอบแล้วก็ไปนิวไฮด้วยกัน นะคะ โอเค นะเพราะฉะนั้นแม่มาส่งพลังรักพลังใจให้แล้วรู้อย่างแน่ชัดว่าทุกคนทำได้ แม่เชื่อในระบบแม่ศรัทธาในระบบแม่รู้ว่าระบบจะพาพวกเราสำเร็จแต่วันนี้พวกเราแค่ติดแนวต้านนะคะติดแนวต้านแนวต้านของพวกเราก็คือวินัยของพวกเรานั่นเองระบบเอื้อแล้วลูกระบบอะ support พวกเราอยู่แล้วล่ะเหลือแค่แนวต้านก็คือวินัยของตัวเองเมื่อไหร่เราจัดการกับวินัยของตัวเองได้สำเร็จแน่นอนนะคะแม่ส่งพลังรักพลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนขอให้ทุกคนนะ มีความสุขนะคะ แล้วก็สำเร็จไปด้วยกันนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ